สวัสดีครับ พบกับผม ดี เอส ที นะครับ วันนี้จะมาเสนอเกมบนเว็บเกมหนึ่งนะครับ ที่ได้รับความนิยมมาทั่วโลกนั่นก็คือ Urban Rivals นะครับ เกม Urban Rivals นี่เป็นเกม Turn Based Battle Card นะครับ ประเภทแบบผลัดกันเล่นนะครับ เป็นเกม card ออนไลน์ที่ได้รับความนิยม ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ว่ารูปแบบในการเล่นเกมที่ค่อนข้างจะง่ายรวมไปถึง เราต้องใช้ความคิดหรือการเดาตลอดเวลา แต่ว่ายังมีความพิเศษที่น่าสนใจ อ่ามาดูที่หน้าเว็บไซต์ก่อนนะครับ อ่า หน้าเว็บไซต์ของแหลมมากเลยนะครับ เราให้ผู้เล่นเนี่ยครับได้เห็นในการในรูปแบบของการออกแบบดีไซน์เหล่าตัวละครใน card นะครับ โดยในรูปแบบของลายเส้นฝรั่งที่ออกมาในความเวอร์ที่ไม่เหมือนใคร ไม่โดยอ้างอิงมาจากเราพวกอาชีพต่างๆที่อยู่ในโลกใบนี้นะครับ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นพวกนักกีฬาเอ่ยพนักงานทำความสะอาด พนักงานบัญชีตำรวจแม่บ้านเป็นต้นนะครับ แล้วก็ออกแบบ card ออกมาให้มันดูแล้วเวอร์สุดๆไปเลย จนแทบจะพรรณนาไม่ออกกันเลยทีเดียว เอาล่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลามาลองเล่นกันดูดีกว่า กดไปที่ Play Now เลยเอาละจอ now แล้วนะครับ ตอนนี้ อ่า ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถที่จะสามารถเข้าไปร่วมเล่นได้เลยทันที โดยทำการสุ่มผู้เล่นจากทั่วทุกมุมโลกปาบ เอาไปแล้ว อ่า เริ่มสู้แล้วนะครับ
ที่เนี่ยที่กูไปสอยมาเมื่อวาน
โอ้ รูปแบบการเล่นนี่ก็เรียกได้ว่าหลุดโลกสุดๆเลยนะครับ จะมีแบบไหนที่จะสามารถเปิด card ออกมาให้ ผู้เล่นท่านอื่นผู้เล่นเราแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามได้ดูทีเดียวเลยครับ อืม นี่คือหน้าตาของ card นะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของอาชีพ รวมไปถึงเลเวลพลังโจมตีและ damage ที่ได้รับนะครับ ตอนนี้เป็นคิวของฝ่ายตรงข้ามอยู่นะครับ รอสักครู่ อ้าวเขาส่งมาแล้วครับ พลังโจมตีสามใช่ไหม
แต่ตอนนี้กูต่อแล้ว
เรามาลองหาพลังโจมตีอะไรดีๆสักหน่อย เราจะส่งแดนลงไปแล้วนะครับ อ่า ในที่นี้จะเข้าสู่หน้าต่างของการโดบยานะครับ เราจะโดบยาหรือไม่ อ่า โดบไปสองเม็ด โดยรูปแบบของการโดบยาก็คือเพิ่มพลังในการโจมตีให้ครั้งละสองเท่านะครับ ถ้าเกิดว่าถ้าเพิ่มไปหนึ่งเม็ดก็จะได้ห้า สมมติว่าถ้าตัวนี้มีพลังโจมตีห้าครับ เพิ่มไปหนึ่งเม็ดก็ได้ห้า เพิ่มอีกหนึ่งเม็ดก็ได้อีกห้านะครับ ก็เป็นสิบห้า เอาละเริ่มโจมตีกันเลยนะครับ
ใช้ได้เลย
ดู อ่ะ เปิดให้มันหน้าเต็มๆหน่อยดีกว่า รอบที่หนึ่งแล้วครับ เริ่มสู้อ่าพลังโจมตีของเราเหนือกว่า ออกท่าไม่ตายผัวหมัดเดียวจบ ต่อยไปอีกสาม damage เข้าผู้เล่น รูปแบบของการตัดสินผลแพ้ชนะของเกม Urban Rivals เนี่ยครับ ไม่ได้มาจากว่าเหล่าตัวละครจะแพ้หมดหรือชนะหมดนะครับ แต่จะมาจากตรง damage ตรงหัวใจครับ life point ของผู้เข้าแข่งขันนะครับ ถ้า life point ของผู้เข้าแข่งขันหรือเราน้อยกว่านะครับ ก็จะเป็นการตัดสินผลแพ้ชนะได้ทันทีอ่าครับ คราวนี้มาถึงคิวเรานะครับของผมจะส่ง card อ่า อันนี้คือ card พิเศษนะครับ ส่งไปแล้วครับ โดบหรือไม่ ซัดไปสองเม็ด ปัก อ่าซัดไปสองเม็ดก็คงจะรู้กันดีนะครับ ว่าจะเพิ่มสักเท่าไหร่ เอาละครับ ทีนี้ก็รอฝ่ายตรงข้ามนะครับ ว่าจะส่ง card อะไรลงไป ในลักษณะถ้าเกิดว่าถ้าผู้เล่น ฝ่ายไหนส่ง card อะไรมาเนี่ยครับ ผู้เล่นฝั่งเราหรือฝั่งตรงข้ามก็จะทราบทันทีเลยนะครับ ว่าจะส่ง card ไปไหน แต่เพียงแค่ว่าเราไม่รู้ว่าว่าฝ่ายเขาหรือฝ่ายตรงข้ามเขาจะโดบยากันแน่ อืม ปล่อยเวลาให้เขาตัดสินใจสักระยะหนึ่ง เกมนี้ต้องอาศัยทักษะในเรื่องของการเดาและการพยากรณ์ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าจุดตัดสินจะอยู่ที่ว่าผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามจะใช้ยาโดบหรือไม่ อ่า ส่งมาแล้วครับ อันนี้คือทหารสื่อสารนะครับ ส่วนอันนี้คือช่างตัดนักตัดไม้นะครับ สิบแปด อ้าว พลังโจมตีเท่ากันอีก วัดกันเลยขว้างระเบิดไปแล้วครับ อ่า ไม่ยอมปล่อยหมัดเด็ดอ้ว ขว้างระเบิด อ้า เราแพ้ โอ้ อ๋อครับ เสร็จไปแล้วสองตัว ตัวใดที่ชนะหรือว่าแพ้เนี่ยนะครับ จะไม่สามารถนำมาใช้เล่นได้นะครับ เพราะฉะนั้น เกมนี้จึงเล่นกันเพียงแค่สี่รอบเองนะครับ เอาครับ คราวนี้ฝ่ายตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือกแล้วนะครับ
อ่ะกูมีอะไรด้วยเหรอวะมีบอร์ดด้วยเหรอ
เมื่อเวลาที่โจมตีสำเร็จนะครับ คราวนี้พลัง damage เนี่ยครับ ก็จะไปโจมตีใส่ life point ของเราทันทีอย่างนี้นะครับ อ่า ตอนนี้ point ของเราเสมอกันอยู่ที่ เก้า กับ เก้า ครับ แต่ว่ายาโดบนะครับ ฝั่งเขาเหลือ สิบ แต่ฝั่งเราเหลือ แปด เพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนว่าจะใช้กี่เม็ด ซึ่งมันจะเป็นตัวตัดสินครั้งสุด ตัวตัดสินเกมสุดท้ายได้เลยครับ ว่าจะใช้หมดหน้าตักหรือว่าจะไม่ใช้เลยก็ได้ อันนั้นก็เป็นเกมที่ทำให้เราต้องคิดแล้วคิดอีก คิดหนักเลยทีเดียว อืม ดูเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามเขาใช้เวลาในการลงที่ยาวนานมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าถ้า ผู้เล่นฝั่งเราหรือผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเนี่ยครับไม่สามารถเลือกการ์ดลงมาได้ภายในเวลาที่กำหนดนะครับ ฝ่าย ก็คือว่าจะมีการตัดสินผลแพ้ชนะด้วยครับโดยถ้าเกิดว่าถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ส่งการ์ดภายในเวลาที่อ่าส่งมาแล้วครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ส่งการ์ดมาในเวลาที่กำหนดนะครับเมื่อหมดเวลาฝ่ายเราก็จะเป็นผู้ชนะทันทีอ่าเขาส่งคนนี้มานะครับ อันนี้คือสายอาชีพนักโต้คลื่นนะครับเราก็ส่งอ่าส่งไปนี้ไปแล้วครับเราจะบวกพลังไปอีกน้อยนึงสิบแปด fight now ดู อ่า Final Attack แปลว่าพลังเต็มที่อยู่ที่สิบแปดหน่วยอ่าทางเขาไม่อัพนะครับ ไฟนี่ charge skill ต่อยลงไปนัดเดียวกลับไปเลย อ่าครับคราวนี้มาถึงใบสุดท้ายแล้วครับ อัดให้หมดหน้าตักไปเลยแล้ว fight now ส่วนในยาโดบเนี่ยครับเมื่อเวลาในการเล่นแต่ละครั้งนะครับผู้เล่นจะได้ประมาณอยู่ที่ สิบสองถึงสิบสาม เม็ดนะครับ เราสามารถที่จะได้รับเต็มๆแบบนี้เมื่อเราเล่นในแต่ละเกมนะครับไม่ต้องกังวลว่าจะต้องไปเติม point หรืออะไรเพื่อซื้อยาโดบมาใส่เพิ่มนะครับ เล่นรอบไหนก็ได้เต็มทุกรอบแต่ว่าถ้าใช้แล้วก็คือหมดแล้วหมดเลยนะครับ อ่า อัดหมดหน้าตักสี่สิบเก้า Attack ดูฝั่งตรงข้ามว่าจะอัดไปเท่าไหร่โอ้ยสี่สิบแปด เราชนะไปหนึ่งแต้มแต่คราวนี้มาดูว่าผลจะเป็นยังไง ต่อยต่อยต่อย อ๋อ ได้ป้องกันแล้วครับนี่ แค่หนึ่งแต้มก็มีผลอัดจบเกม
เป็นอะไรมากปะเนี่ย
ในที่สุดเราก็ชนะ เมื่อผู้เล่นชนะเราก็จะได้รับทั้งรางวัลและค่าประสบการณ์พร้อมกับ เป้าหมายภารกิจที่เราต้องทำนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ผู้เล่นแพ้ก็อาจจะได้น้อยลงไปแต่ว่าเราจะยังได้รับแต้มจากภารกิจอยู่นะครับ เอาครับเมื่อแล้วคราวนี้ก็จะมีการรายงานด้วยนะครับว่าการ์ดแต่ละใบเนี่ยครับเลเวลสูงสุดหรือยัง อ่าถ้าบอกว่าถ้าเลเวลยังไม่สูงสุดนี่ เมื่อไรก็ตามที่เลเวลเต็มนะครับก็จะได้เพิ่มระดับดาวพร้อมกับเพิ่มทั้งพลังโจมตีแล้วก็ damage ที่จะส่งไปยังผู้เข้าแข่งขันนะครับพร้อมกับปลดล็อก skill แล้วก็ ability ของการ์ดด้วยนะครับพร้อมกับรูปภาพที่สุดจะเวอร์เกินคำบรรยาย โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ